มาบัดนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจอมปลวก เมื่อคืนนี่ฝัน สิแม่นเบิ่ง สิแม่นฝันนำจอมปลวก ก็เลยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าจอมปลวกเป็นจังไดเพิ่นบอกว่าอยากได้เลขมาเอาอยู่จอมปลวกว่าซั่น
อ๋อค่ะ
ฝันน่ะ
อ๋อ
สร้างเปลี่ยนว่าฝันมาล่ำมาลอย
ก็เลยมาตาม
เมื่อ ใครใครขอสงสัยมื้อนี้ก็เลยมาลองเบิ่งกันนะมันแม่นอีหลีคือแม่นอีเหลียนจังซี่นะ
จ้ะ
มันบอกว่าไปเบิ่งอยู่จอมปลวกเลยอยากได้ได้เลขนะว่าซั่น
จ้ะ
แต่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเลขที่ถืออยู่จอมปลวกบ่ได้ว่านี่ เพิ่นบอกว่าอยากได้เลขซื่อๆจักสิถือบ่ถือ เมื่อคืนนี่อยากได้เลขไปเบิ่งอยู่จอมปลวกเด้อว่าซั่นว่า สิเฮ้ยสิแม่นเบิ่งคลิปคนมีโชคหลายโพด ใส่ๆอยู่ทางไหน
เดินไปข้าง
เอาไปบัดนี้
เดินไปค่ะ
ไปไป
ไปเบิ่งดู
เดินไปเลย
เนี่ยเพิ่นว่ามันอยู่ใต้กุฏหลังนั่นเด้ล่ะพูนอยู่ใต้กุฏ
โอ้ยอยู่ใต้กุดบ่ อยู่ใต้กุดจีน
ใต้กุฏิเลย
เอามาเบิ่งดูกันโอ้อันเด่นเด้เห็นแล้วเด้ เดี๋ยวไปเจอไกลๆก็เห็นแล้วป่าน พี่น้อง เดี๋ยวไปเจอไกลๆก็เห็นแล้วครับคุณครับชัดเจนเลยครับ หมายถึงจอมปลวกเลยครับว่ามันตัวเลข เห็นเป็นจอมปลวกชัดเจนเลยคล้ายๆกับเศียรพระพุทธรูป เอาเบิ่งดู
องค์คือพระพุทธรูป
แม่นบ่ล่ะฮะ นี่เอาเอามาตั้งกล้องให้ เอฟ ซี เบิ่งดูละบัด โอ้คือรูปทรงสวยงามแต่คือเศียร นี่หยังจักอย่าง คือเศียรพญานาคเอ้า เอา ไปใกล้ๆ เอฟ ซี เบิ่ง เอาเห็นตัวใดกับพี่นิจพิจารณากันเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเอา นี่ล่ะตัวเลขตัวเบอร์ก็เพิ่นว่าอยู่นี่ล่ะฝันเมื่อคืนนี่ก็ได้ แต่ว่าเพิ่นสร้างความฝันบ่ได้เด้ว่าแต่หลับตาลงมันฝันอย่างเดียวที่ผู้ขาก็ได้จะว่าจักสิถือบ่ถืออยู่ไสล่ะเพิ่นบอกว่าอยู่จังซี่ล่ะอยู่ตำแหน่งจังซี่ล่ะว่าซั่นอยู่จอมปลวกนี่ล่ะว่าซั่นมันคือตัวใดเนาะนี่เนาะ เอาเบิ่งซอยกันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยผู้ใดเห็นตัวใด อาจสิเอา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 เจ็ดเก้าเฮ้ยมาเบิ่งดูนี่นี่เห็นบ่นี่
อืมงามงาม
อืมแม่นอีหลี
เห็นบ่
แม่นอีหลี
แม่นอีหลีอะ
แม่นแม่น
จ้ะ
เห็นบ่
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเลยดินี่เห็นบ่ย่างงามเลยแม่นี่เห็นบ่นี่ เจ็ดทั้งเทิงนี่เก้าอยู่ใต้นี่เห็นบ่ เจ็ดเก้าเลย
แต่เบิ่งดีๆก็เป็นคล้ายๆห้านะ
เบิ่งเบิ่งสิชี้ให้เบิ่ง หาแนวมาชี้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งผู้เบิ่งเบิ่งทั้งกล้องกับเบิ่งไปเด้อ นี่ เห็นบ่นี่เจ็ดเก้าบ่นี่นี่เก้านี่เจ็ดบ่นี่ เจ็ดเก้าเลยนี่นี่เห็นบ่
จ้ะแม่น
อือหือ สวยงามปานแต้ม แม่นี่ดี มันบอกเมื่อคืนนี่ หลับไปก็เลยบอกว่าห่วย จะว่าตัดสินใจสองจิตสองใจอยู่นี่เมื่อคืนนี่ว่าเอ้า มันคือนำคนมีโศกปวดว่าว่าสันบอกว่า เพิ่นบอกว่าคันจะจะได้ยินแต่เสียงนี่ละว่าถ้า อยากได้เลขนะไปเบิ้งอยู่จอมปลวกเด้อว่าสัน อยากได้เลขไปเบิ้งรถอยู่จอมปลวกว่าสันโอ้ยนี่แหงงามคักมึงนี่ เห็นบ่เห็นเจ็ดเก้าบ่
เห็นอยู่
อยู่อยู่หุ่นเห็นบ่
ค่ะ แต่ว่าตัวนี้เป็นเจ็ดเนาะตัวนี้เป็นเก้าแต่ตัวนี้คือสิเป็นห้าแม่เคียงกันกับเลขเก้าแม่จ้ะจ้ะคือเจ็ด
อืม บ่ ห้าเจ็ดเก้าบ่
เจ็ดห้าเก้าให้ไป
เออนี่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 เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ตามที่เห็นนี่เด้อนี่เด้อ
เห็นไหม
นี่เก้าเด้อนี่
จ้ะ
ปลายไม้นี่เก้า ทั้งทั้งมันนี่เจ็ดนี่
เจ็ดนั่นเจ็ดงามคักโพด
ค่ะ แต่ไต่ลงมาจากนั่นก็
เจ็ด อันนี้เก้าใส่ห้าอยู่ใส่
จ้ะ นั่นนั่นจ้ะตัวนั้นล่ะ
อันนี้คือหกบ่คือหือคือห้า
คือห้าคือหก
คือหกคือห้าเนาะ
อืม
คือห้าคือหกเนาะ
จ้ะ
โอ้ยสามตัวใช่ไหมเนี่ย
เจ็ดหกเก้าก็ได้เจ็ดห้าเก้าก็ได้เนาะนั่นเนาะ
นี่นี่นี่หก
ค่ะ
หกเจ็ดเก้าหรือห้าเจ็ดเก้าก็ได้ นี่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 บาทนี้โอ้ยแมนนี่หลีแมนความฝันมันแมนนี่ดีตัวนี้ นี่นี่เจ็ด
เห็นบ่ล่ะยัง
เก้าหกนี่เด้ นี่เจ็ดเก้าหกนี่ หรือเจ็ดหรือที่เป็นห้าแต่ว่ามันสมควรที่เป็นหกคนนี้หลายกว่าเนาะ เอา เอฟ ซี เห็นตัวใดกับพินิจพิจารณาเด้ออันนี้ก็ขออนุญาตขอโทษขออภัยเพราะว่าอันนี้ก็คือการมโน เออเพิ่นฝันไอ้ผมฝันว่ายังสั้นผมก็มาเบิง เบิงแล้วก็เห็นอีหลีพ่อพี่น้องเห็นเป็นตัวใดกับพินิจพิจารณาเบิง อันนี้ก็เป็นความเชื่อของผมนี่แหละผมเห็นจังซี่ อ่ะนะเพราะว่ามโนผมเป็นจังซี่นะพ่อพี่น้องมโนเป็นตัวใดข้าเทียเพิ่นให้โชคให้ชัยวาสนาไผมันอันมองนี่ก็ได้ อืมแอดก็บ่ได้การันตีว่าเลขที่ออกนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แอดฝันจังไดแอดก็มานำเสนอจังสั่น ว่าพี่น้องชื่นชอบก็จัดขัดกับพานเด้อพ่อพี่น้องเด้อ อืม เห็นเป็นตัวใดเห็นคือผมบ่น้อนะ เอฟ ซี ก็ได้อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อผู้ใดเห็นตัวใดก็เป็นการแบ่งโชคแบ่งชัยแบ่งโชคแบ่งลาภกันให้เฮาก็ได้ อืม โอ้ยเจ็ดเก้ามางามคักแน่แต่ เอาเอานี่ละเอาตัวมันชัดนี่ละเนาะเจ็ดเก้านี่เนาะ
ค่ะ
เจ็ดเก้านี่ละไปเจ็ดเก้านี่ชัดเจนเลย อืม อยู่ใส่อีกเดี๋ยวไปเบิ่งอีกดู เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาก็มีเท่านี้นี่เป็นตัวเลขกันเลยเนาะ ตั้งปอกลงเป็นตัวเลขล้น
แม่หก นี่ตัวนึง
เจ็ดหกเก้าสามตัว
อืม นี่ละหกเจ็ดเก้านี่ละเฮ้ยจังไหนเฮ้ยผู้ใดเห็นตัวอื่นอยู่กับว่าจัก
หกเก้าเนาะนี่เนาะ
งามอีหลีเนาะ เอากับพี่นิจพิจารณาเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยผู้ขาฟันจังไหนผู้ขาก็เว้าสู้ฟังสั่นละ อืม ฝันมาเห็นเลขว่าสั่น มาเบิ่งเขียวกันเห็นตัวใดสนะ
เที่ยว
ฮะ มาเบิ่งเที่ยวก่อนเห็นตัวใดที่ที่คนมีโชคมาน่ะ
อันเพิ่นบ่ได้ว่าเห็นตัวใดดอกค่ะ
บ่
เพิ่นว่าให้เบิ่งเอาเอง
บ่
แม่น
ห่วยอันนี้ข่อยว่าเห็นล้นแล้วของข่อยเห็นเนาะ
อืม เพิ่นว่าให้เบิ่งเอาเองเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลาย
อืมเฮ้ยที่แม่นสามห้าบ่บ่แม่นนะสามโอ้ยบ่เฮ้ยที่แม่นสามเก้าบ่ตัวนี้ บ่แม่นดอกมันต้องเป็นเจ็ดนั่นล่ะไป เจ็ดเก้านี่ล่ะเฮ้ยที่เจ็ดเก้าเฮ้ยที่สามเก้าแต่ว่าเลขอยู่นี่แท้ๆตำแหน่งเลยล่ะ
แม่นเลยกากซากอยู่หั่น
ตำแหน่งเลข
นี่เห็นบ่นี่
เก้า
อันนี้เก้าแท้นี่ อันนี้เจ็ดแท้นี่
บ่เห็นดิ
แต่ว่านี่เป็นหกเลยนี่นี่
แม่น
แม่นบ่
แม่น
หก
มันบ่ตรงมันบ่ตรง
เจ็ด เก้าแต่ว่าสิไล่ตัวใดเป็นตัวใดเท่านั้น
มันตะแคงไว้นี่
สิไล่ตัวใดก่อนตัวใดรุ่นเท่านั้นเนาะ ฮะเอาเด้อขัดใหญ่ เอฟ ซี ได้โชคได้ชัยอีหลีก็ได้ ภูมิวัดภูมิว่าเจ้าพ่อจอมปลวกเจ้าแม่จอมปลวกก็ได้ อาจจะ เอฟ ซี ได้โชคได้ชัยให้ เอฟ ซี ได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างทั้งวัดว่าล่ามห้องน้ำยังบ่แล้วดอกกุฏิก็ยังบ่แล้ว เออขัดใหญ่เพิ่นได้โชคได้ชัยอีหลีก็ดลบันดาลเด้อดลบันดาลให้เพิ่นเห็น
พุ่นอยู่จอมพุ่นอีกตัวหนึ่งเลขกาจาย
อืม อืม ดลบันดาลให้เพิ่นเห็นเป็นตัวเลขตัวเบอร์ดลบันดาลให้เพิ่นเห็น
พุ่นเห็นบ่ นี่เห็นบ่นี่จอมเห็นบ่ระหว่างจอมเห็นบ่
ได้โชคได้ลาภ อืมสิเห็นเป็นตัวใดอันนี้ก็บุญญาวาสนาไผมัน
เห็นบ่
อันนี้ก็ได้แต่ว่าทั้งแอดนี่เห็นเป็นจังซี่ล่ะเห็นเป็นเจ็ดเป็นเก้าของซี่ล่ะ อืม แต่จอมปลวกก็ลักษณะแปลกว่าแห้งละ
ห้าเจ็ดเก้า
บ่หาเจ็ดเก้าก็หกเจ็ดเก้าก็ยังว่าเลข
อยู่จอมก็มีนะอยู่จอมงามจังหยัง
อืม แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกดอกเมื่อคืนว่าเลขที่ถืออยู่จอมปลวกเด้อเพิ่นบ่ได้ว่าดอกอยากได้เลขไปเบิ่งเอาเด้ออยู่จอมปลวกว่าซั่นเพิ่นวางซั่นเด้ อืมเพิ่นบ่ได้บอกว่าถือแล้วเด้อเลขอยู่จอมปลวก
เลขเจ็ดชัดสมองนี่ก็เลขเจ็ด
เลขเจ็ดเนาะ เลขเจ็ดงามเลย เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อครับ
เห็นบ่นี่อยู่
อืมแบ่งปันแนวทางกันแบ่งปันโชคลาภกันครับพ่อพี่น้องครับ
เห็นบ่นี่ โอ้เลขเจ็ดอยู่เนี่ยนะอยู่หม่องจอมเห็นบ่
ต้องขอบอกก่อนว่า คลิปที่นำเสนอนี่เป็น เป็นแนวทางแล้วก็เป็นมโนเท่านั้นเด้อพ่อพี่น้องเด้อ มันก็บ่ชัดเจนเนาะตามตามลวดตามไล่ของจอมปลวกเพิ่น เออแต่ว่าแอดเห็นเป็นลักษณะอังสั้นละ เจ้าที่ถือที่ผิดจังไดแอดก็บ่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ เห็นตัวใดก็เอามานำเสนอกันมาบอกมากล่าวกันก็จะมีโอกาสได้โชคได้ชัยร่วมกันนำกันมันต่อไป อืม เดี๋ยวจังหน่อยที่พายางไปเบิ่งห้องน้ำห้องในเพิ่นทั้งพุ่น เออห้องน้ำพระถ้ำมาสั่น พระก็โอ้เฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดอย่างงามเลยนี่ห้องน้ำก็ได้ ห้องน้ำพระธรรม คือจังในอหย่างคือคือจังใน
ซื้อห้องน้ำบ่
บ่ล่ะเนาะพระเฮ็ดห้องน้ำแหมก็ห้องน้ำพระธรรมตัว
โอ้
พระเฮ็ดห้องน้ำเด้ โอ้งามอีหลีตัวเลขก็ได้ เจ็ด เก้า ห้าหรือหกก็บ่จัก
หลายตัวอยู่ที่เลขอยู่นะฮะ
ตัว ตัวตัวตัวนั้นล่าง
กากซากเลย
เอาผู้ใดเห็นตัวใดอยู่ไสก็ว่ากันไปครับพ่อพี่น้องอืม สางรถ เห็นตัวใดก็สางตัวนั้นน่ะ แต่ว่าสิลองมึงอยู่ดอกเจ็ดเก้าก็เลย ห้าเจ็ดเก้านี่ละไปเนาะมันสิออกอีดีบ่ห้าเก้ามันคือเป็นแต่ มันคือดังแต่มันสิออกอยู่ว่าเลขห้าเก้า แต่ว่าดังแล้วก็บ่แม่นว่าบ่ออกแห้งดังแห้งอั้นแห้งออกจ่อยเห็นบ่ละงวดแม่นบ่
อืม
แห้งดังแห้งอั้นออกจ่อยจังซั่นก็มีหืม
อันเด้ถ้าเจ็ดห้าเก้าก็รถตู้อันเด้ใจบุญฝันอันเด้
หืม
<laughs> แต่แต่ว่าตรงกันว่ะ
มันสิแม่นเฮ็ดตัวนี้สิแม่นอีหยังนี่ป้าหน่อย ตัวนี้แม่เนอะ เดี๋ยวที่สี่แล้วนี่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  พี่ดิ พี่
คือเป็นเลขห้าเนี่ยนะของ
นี่ตำแหน่งปลายอันนี้ล่ะนี่
คือเลขหนึ่งว่ะ
อีหยังศูนย์บ่เฮ้ยสิเป็นหยังมันสิเป็นหก มันสิเป็นหยังนี่เนี่ยตำแหน่งแต่นี่ละนี่ละเลข เลขมีอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่คันที่ไล่นี่เป็นหกห้าเก้าเลยเด้นี่คัน
นั่นแหละ
จ้าแม่น
กันไล่นี่เห็นบ่
นั่นแหละ
หกห้าเก้าเรียงอยู่นี่แต่ว่าเจ็ดอยู่เทิงนั่นบ่ เนี่ยหกห้าเก้า เจ็ดอยู่เทิง นะเปลี่ยนชั้น
อยู่จอมนู้นก็เลขเจ็ด นู่นอยู่จอมนู้นเลขเจ็ดสวยมากนะ
อืม
อืม
นะเอาซ้ำนี่ตัวสิบนาทีแล้วเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็เห็นชัดเจนแล้วล่ะที่
ค่ะ
อาชอบก็จัดขัดกับพานเด้อพ่อพี่น้องเด้อเออชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเน เออกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอ่า เพื่อสิบ่ได้พลาดจาก คลิปเด็ดๆสาระดีๆแนวทางดีๆตัวเลขของทางช่องอืมคันมีหยังเคลื่อนไหวหรือว่ามีหยัง จังใดเนี่ยสิฟ้าวมานำเสนอพ่อพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยสิเข้าไป อ่าสัมภาษณ์ทั้ง พระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองนะครับว่าเพิ่นมีความเคลื่อนไหวจังไดในส่วนของตัวเลขหรือเปล่า อ่าสาเหตุที่ตามใกล้ชิดจังซี่คือบ่อยากให้พลาดแต่ละช็อตเพราะว่าคันมีการเปลี่ยนแปลงจังไดคันเฮา ตามบ่ทันเนี่ย พลาดเลยเด้ครับพ่อพี่น้องเพราะฉะนั้นก็เลย ได้มาหาเพิ่นดูๆเพิ่นก็บ่ได้ว่าดอก มาหาข่อยเรื่อยๆเนี่ยเด้อคาเทียข่อย ฝันจังไดคาเทียข่อยเปลี่ยนแปลงจังไดว่าซั่นเพิ่นว่าก็ได้แต่ความมั่นใจเพิ่นการันตีแล้วล่ะว่าเพิ่นตัวเลขก็ได้เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ดี จบการนำเสนอซ้ำนี้ครับพ่อพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมเด้อครับโชคดีมีชัยสุขูสุคน ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัดว่าอารามแห่งนี้เทวดาอารักษ์แม่นางธรณีก็ จง ดลดาลให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้โชคได้ชัยได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างทั้งวัดว่าอารามเพิ่น อ่าคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ